หาเจอยัง
หาก่อน
อ๋อ
ปากกาหนูว่ามันเยอะแต่ไม่รู้ว่ามันไปไหน
ชื่อ พันนามสกุล วินิสอน
เดี๋ยวหนูว่าพี่ลืม
แม่อยู่นี่
ได้วันนั้นถามลุงกล้วยได้แต่ชื่อเมีย
เออชื่อพันชื่อบุญพันนามสกุลวินิตสอน วินิตสอน
บุญทัน
เออ วินิตสอน คือที่รู้เนี่ยถามใครรู้ป่ะถามลูกชายคนที่ส่งน้ำก็กบอ่ะพออยู่โรงเรียนชั้นเดียวกัน <laughs> อยู่ห้องเดียวกันถาม
อ๋อ
แต่จะบอกว่าฉันบอกนะ
วิน วินิตวินิต
วินิตสอน
เขียนยังไงอะเจ๊
นะ วินิต นอนหนูไง
วินิต อ่านอน
นอนหนูเห็นไอ้เด็กที่เด็กเริ่มบอกอ่ะ มินิดนิดนิดนอนหนูแล้วสระอี สอนแค่นั้นเอง
นอนหนูสระอิ
อืม เออ
วินิ
วินิตนิดนะนิด
สะกดด้วยอะไรต่อเต่า
ไม่รู้ว่าแต่ว่าเห็นเออก็ใช่ก็บอกเขางี้เดี๋ยวว่าคนนั่นเขาก็สะกดได้เนี่ย
ประมาณเนี้ยนะ
มันสะกดได้หลายสองตัวนะ มันอันนั้นได้วินิตสอน
แต่ก็แจ้งความมาแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะ
เอาเลยไม่ต้องกลัวหรอก
แจ้งรอบสองเพราะว่าเดี๋ยวจะหนูจะให้ช่างเขามาตีไงราคาแล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงก็
เออใช่ เออ
แล้วแต่ร้อยเวรแต่
เออ
มันไม่น่าทำกันเนาะ
นิสัยมันไม่ดีนิสัยไม่ดี
แล้วเมียคุยอีกอย่างผัวคุยอีกอย่าง
เออโวยวายอะไร วันนั้น พี่สาวของโกบอกไปตาม
อืม
โดดออกหลังบ้านเลย
อืม
ที่คือที่อยู่นะอยู่แต่ว่าเขาชอบใส่กุญแจหน้าห้องแต่ตัวเองเดินเข้าหลังห้องแต่ตัวเองอยู่ในห้อง
อืม อืม
อืม
ก็แฟนหนูก็ไปตามเพราะลูกวิ่งออกมาก็บอกว่าแม่ไม่อยู่บอก
อืม
นั่งไงเสียงอยู่ที่บ้านอ่ะ
เออเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ไปตามแม่ออกมาเธอบอกแม่ไม่อยู่แม่แม่
รู้ป่ะที่มาทำงานกับลุงปุ้ยอ่ะมาขอทำปุ้ยไม่เคยพูดตั้งนิดเดียวว่าเอาทำพี่สาวคนเอามา
อืม
พี่สาวบอกสงสารมันไม่มีงานทำ
อืม
มันไม่มีงานทำสงสารมันอด
อืม
แบบนี้ไงแต่โป้ยไม่เอาพี่สาวก็บอกว่าโป้ยมันยอมมันโป้ยไม่เอา
อืม
เพราะหลายหนแล้วเก็บจะเห็นน้องโป้ยมาทำงานด้วยหลายหนแล้วไงแต่นิสัยมันไม่ดี
อืม แล้ว แล้วแล้ว แล้วเขาผู้หญิงอ่ะเขาล้างจานอยู่ หลังบ้าน
อืม
แฟนก็เลยบอกว่า ออกมาคุยดีๆซิอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ออกนะก็แบบคือแบบเหมือนคนเคยทำอ่ะ
เออ อู้ก็ทำหลายหนแล้วนะเขายอมเห็นว่า
เออเขาเลยชินไง
เออก็ทำมาหลายหนหลังเนี่ยหลังแหลมทองก็มีบะแลนก็มีเบิกเงินก็หมดเงินก็หนีทิ้งหมด
ไอ้เรื่องเรื่องตาแดงเนี่ยสิเสือกมาคุย
เออเอามา
เออ
เออตาแดงก็เจอวันก่อนก็เจอเลยหลังตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเจอตรงเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ตาแดงอะ
ซอส
เออ ไปเลยไหนนิสัยไม่ดีเอามาเลยไม่ต้องกลัว
อืมใช่ไปทำแหลมทอง
อย่าไปบอกอย่าไปบอกว่าฉันมาบอกนะ
จ้ะไปทำแหลมทองใครอ่ะ
ป้าไข่รุ่นนั่นหมาได้70,000
เอา แล้วเขาไม่ไอ้นี่เหรอ
เขาก็ตามแต่ก็ตามไม่เจอ
อ๋อ ที่อยู่ไกลเนาะแหลมทองมานี่